สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ พบกับคุณครูวิภาวรรณพานิชหรือว่าคุณครูวินะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint นักเรียนเคยได้ยินชื่อโปรแกรมนี้หรือเปล่าคะแล้วรู้หรือไม่ว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง คุณครูจะมาอธิบายให้ฟัง ก่อนอื่นเราต้องมารู้ความหมายของโปรแกรม PowerPoint ก่อนนะคะ โปรแกรม PowerPoint หรือว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท Microsoft นะคะ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้งาน ด้านการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ หรือที่เราเรียกว่า Presentation นะคะ ในลักษณะคล้ายๆกับการฉายสไลด์นะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่เขาจะเข้าสู่โปรแกรมเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับหน้าตาและเครื่องมือของโปรแกรม PowerPoint ก่อน ซึ่งก็คือโปรแกรมที่อยู่ด้านหลังของคุณครูนั่นเองนะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัว P เนาะ นักเรียนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วนะคะ เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม PowerPoint กันนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานักเรียน จะพบกับหน้านี้เลยนะคะ จะเป็นหน้าที่เรียกใช้งานนำเสนอเปล่านะคะ ส่วนที่แสดงออกมาที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เขาออกแบบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้ตรงนี้นะคะ เราจะนิยมใช้ตรงคำว่างานนำเสนอเปล่านะคะ นักเรียนก็ใช้เมาส์ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ดับเบิลคลิกก็คือการคลิกเมาส์ติดต่อกัน2ครั้ง โดยใช้นิ้วชี้นะคะ คลิกเมาส์2ครั้ง ติดกันนะคะ พอเข้ามา ในหน้าต่างของโปรแกรมก็จะมาเจอ รูปแบบอย่างนี้นะคะนักเรียนเรียนคุ้นหน้าหรือยัง คุณครูจะอธิบาย ปุ่มต่างๆ เครื่องมือต่างๆ พอคร่าวๆนะคะ มีอะไรบ้าง ปุ่มแรก ปุ่มไฟล์หรือปุ่มแฟ้มนะคะ คือตรงส่วนนี้ ก็คือเมื่อกี้นั่นแหละที่เวลานักเรียนเข้าคลิกเข้ามาในโปรแกรมใหม่ๆ ก็จะมี เปิดใหม่ ก็คือการทำสร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมาคือหน้านี้นะคะ แล้วก็เปิดในที่นี้ก็คือเราได้ทำการจัดทำสไลด์โชว์ไว้แล้วก่อนหน้า เราเอามาแก้ไขเพื่อที่จะเปิดมาแก้ไขนั่นเอง ปุ่มบันทึก บันทึกเป็นนะคะ แล้วก็ปุ่มพิมพ์ นี่ก็คือ ปุ่มที่ สำคัญที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆ พอจะใช้งานนะคะ นักเรียนก็ double click งานนำเสนอเปล่าเหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะตอนนี้เราเปิดไปแล้วเนาะเราก็เอาลูกศรย้อนกลับไปนะคะ พอเข้ามาก็จะมาเจอหน้าตาตรงนี้ ก็คือจะมาเจอแท็บเครื่องมือที่ 2 บ้างนะคะ เรียกว่าแท็บเครื่องมือด่วนหรือว่า Quick Access นะคะQuick Access ก็จะมีคีย์ลัดต่างๆไว้ให้นักเรียนนะคะ โดยจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่า กำหนดแถบเครื่องมือด่วนนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปมันก็จะมี เครื่องหมายถูกว่าเราจะใช้แถบเครื่องมือด่วนอะไรบ้างนะคะ ก็จะแสดงหน้าขึ้นมาเยอะเลยนะคะนักเรียน สมมุติว่าคุณครูจะใช้งานอีเมลคุณครูก็คลิกอีเมล มันก็จะขึ้น อีเมลขึ้นมา ถ้าคุณครูไม่ใช้อีเมลล่ะ คุณครูก็ไปที่เดิมก็คือสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปกด อีเมลติ๊กออกนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ แท็บที่ 2 เรียกว่า แถบ Title Bar นะคะ Title Bar ก็เป็นส่วนที่ใช้แสดงชื่อโปรแกรม แล้วก็รายชื่อไฟล์ที่ได้เปิดงานอยู่ ในที่นี้คุณครูยังไม่ได้บันทึกเนาะ มันก็จะขึ้นอัตโนมัติว่างานนำเสนอ 1 นะคะ แต่ถ้ามีการบันทึกข้อมูล สมมุติว่านักเรียนตั้งชื่อเป็น ชื่อตัวเอง มันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่นักเรียนตั้งขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมก็คือปุ่มที่อยู่ทางขวามือสุดตรงนี้นะคะ จะมีส่วนย่อนะคะ ขยายหน้าจอแล้วก็ปิดหน้าจอนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้อง ลองใช้โปรแกรมดูนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าย่อคือการย่อให้มัน อันนี้คือย่อสุดเลยนะคะ อันนี้คือขยายสุดนะคะ แล้วก็อันนี้ปิดออกไปเลยนะคะ ต่อมาเป็น ในส่วนของริบบอน ริบบอนคืออะไร ริบบอนก็เป็นแถบที่ใช้รวบรวมเครื่องมือต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน เห็นไหมคะ มีแถบแทรก แถบวาด แถบวาดก็จะมี คล้ายๆโปรแกรม Paint นะคะ แถบออกแบบ การเปลี่ยน ภาพเคลื่อนไหว เหล่านี้นะคะ ก็จะเอามารวมกันในแถบริบบอนทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของ Slide and Outline Slide and Outline คือ พื้นที่ที่ใช้แสดงแบบจำลองของภาพนิ่งทั้งหมดที่มีอยู่ในสไลด์โชว์นะคะ ในที่นี้เรามีแค่ 1 สไลด์โชว์ สมมุติว่านักเรียนอยากเพิ่มสไลด์ทำยังไง ให้นักเรียนคลิกขวา แล้วก็ ทำสไลด์ใหม่ ขึ้นมาก็จะเพิ่มมาอีก 1 ก็เป็น 2 ลองอีกสักอันนึง เห็นไหมคะ ก็จะมี 3 นะคะ มี 3 อัน แต่ถ้านักเรียนไม่เอาทำยังไงนักเรียนก็คลิกขวาเหมือนเดิม แล้วก็ลบสไลด์นะคะ ลบสไลด์ ก็เหมือนหน้าต่าง เป็นเหมือนหน้ากระดาษของเรานี่แหละค่ะ ที่สร้างมา เราทำกี่สไลด์ก็เหมือนหน้ากระดาษที่เรา ต้องการขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไป ส่วนของ slide pane ส่วนของ slide pane ก็คือส่วนสีขาวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ slide pane ก็เป็นพื้นที่ที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์นะคะ เวลาเราจะนำเสนอสไลด์โชว์เนี่ยมันก็จะขึ้นที่ slide pane ตรงนี้แหละค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นส่วนของ Note Pane Note Pane ก็เป็นส่วนที่ใช้ในการใส่ข้อความเพิ่มเติมลงไปในสไลด์โชว์ ในที่นี้นะคะ พอเข้ามาสู่โปรแกรมจะขึ้นคำว่าคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องนะคะ ตรงนี้ถ้านักเรียนไปนำเสนอมันจะไม่โชว์ให้นักเรียนเห็นนะคะ แต่ตอนที่เรายังไม่นำเสนอตอนนี้มันจะขึ้นว่าคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องนะคะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ที่นักเรียนจะนำเสนอลงไป คุณครูจะยกตัวอย่างคุณครูจะพิมพ์ชื่อคุณครูเข้าไป นะคะ มันก็จะขึ้นชื่อคุณครูนำเสนอนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ข้างล่างนี่เองเขาเรียกว่า status bar นะคะ status bar ก็เป็นส่วนที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์ที่เปิดขึ้นมาใช้งานนะคะเห็นไหมคะ จะมีสไลด์1จาก1แสดงว่ามีสไลด์ที่เราทำงานทั้งหมดแค่1สไลด์สมมุติว่าคุณครูเพิ่มสไลด์มาอีก1ก็จะเป็น2เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ1จาก2อันนี้ก็จะเป็น2จาก2นะคะแล้วก็จะมีแถบนำเสนอ นะคะ มุมมองการอ่าน ตัวเรียงลำดับสไลด์นะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนได้ ชั่วโมงถัดไปคุณครูจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะรู้จักโปรแกรม Microsoft PowerPoint บ้างขึ้นหรือยังนะคะ ถ้าใครมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้าน นักเรียนก็สามารถทดลองใช้งานดูได้นะคะ แต่หากใครไม่มีคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็สามารถเปิดคลิปการสอนของคุณครูเนี่ยทบทวนดูได้อีกนะคะ หรือว่าถ้าเราได้เปิดเรียนในออนไซต์เมื่อไหร่นะคะนักเรียนครูก็จะสอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะเข้าใจมากกว่าที่นักเรียนจะมานั่งเรียนแบบออนไลน์แบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราถือว่าเราต้องแบบ ฝ่าฟันกับสถานการณ์ แบบนี้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียน ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าสถานการณ์แบบนี้ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยให้สวมใส่แมสตลอดนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมาสอนรายละเอียดการใช้งานโปรแกรมมากกว่านี้ ดูแลตัวเองด้วยนะคะนักเรียน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย